ฤดูร้อนปีนี้ทะเลสวยมากทุกคนจะเป็นทะเลทางภาคตะวันออก
จะ
ทะเลอันดามัน หรือทะเลทางภาคตะวันตกบ้านเราสวยไปหมดทุกเกาะทุกหาดเลย
ก็
คลิปนี้จะพามา slow life พักรีสอร์ทสุดชิล feel ดีริมชายหาดบ้านกรูด
ฟิ
อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่พักของเราคืนนี้คือ
ที่
Baan Grood Arcadia Resort & Spa ติดชายหาดบ้านกรูดแบบชิดๆเลย
ปา
สงบและคนไม่พลุกพล่าน ที่นี่เขามีห้องเยอะมาก มีหลาย type หลายแบบให้เลือก welcome drink ที่นี่เขาต้อนรับเป็นน้ำใบเตยสดชื่นคลายความเหนื่อยจากการเดินทางส่วนห้องที่เราพักคืนนี้คือ
เลือก เตย ทาง
Deluxe Pool Access ที่เปิดประตูหลังห้องออกไปก็โดดลงสระว่ายน้ำได้เลย เห็นห้องสวยๆ แบบนี้เราจองมาในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็เป็นราคาสำหรับ สอง ท่าน พร้อมอาหารเช้า พวกสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานภายในห้องเขาก็มีให้ครบ
เช้า
ห้องน้ำเขาก็กว้างพอตัว มีประตูกั้นโซนอาบน้ำเหตุผลหลักที่เลือกห้อง
เหตุ
type นี้ก็ตรงสระว่ายน้ำด้านหลังห้อง เปิดประตูแล้วเดินลงสระได้เลย ยิ่งถ้าได้มากับเพื่อนหลาย
ยิ่ง
ๆ คนคงจะสนุกน่าดู ใครชอบว่ายน้ำเหมือนกันก็ออกไปสระใหญ่ตรงนู้น
ใคร
ที่นี่เขามี เอ ที วี ให้เช่าด้วยนะทุกคน ในส่วนของไลน์อาหารเช้าเขาก็ไม่ได้เป็นสองรองใคร
คน
จะ American breakfast หรืออาหารไทยเขาก็ทำถึง
ใจ
ใบเหลียงผัดไข่กับแกงไก่ใส่มะเขือ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ถูกใจคนไทยขนมไทยอย่างขนมตาลนี่ก็น่า
กิน ขนม
eat ชากาแฟเครื่องดื่มคอนเฟลกหรือขนมกินเล่นเขาก็มีให้แบบครบๆ
อีท
เต็มโต๊ะขนาดนี้จบมื้อเช้ากันแบบจุกๆได้เลยบรรยากาศห้องอาหารก็คือกินข้าวไปมองวิวทะเลไปแบบนี้
ใบ
มันดีต่อใจมากเลยทุกคน ทะเลบ้านกรูดเป็นทะเลที่สวยและสงบมากๆ ใครชอบแนวนี้เหมือนกันก็ save คลิปนี้ไว้แล้วตามมาได้เลย
กัน